สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน และยอดผู้เสียชีวิต สามแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ ตอนนี้แคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นรัฐเดียวที่มีผู้ติดเชื้อโควิดถึง สอง ล้านคนแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นการประมาณการกันว่าทุกๆ ยี่สิบ คนในแคลิฟอร์เนียจะติดโควิด หนึ่ง คนนะคะ น่ากลัวมากเลยทีเดียวเอ่อ ไอซ์นะ ข่าวจาก ไอซ์ นะคะ ไอซ์ ลงจับอีกแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมถึง สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคนนะคะ โดยครั้งนี้หวยไปลงที่ วอชิงตันสเตท แล้วก็ที่แอตแลนตาค่ะ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องนั้น เอ่อ ที่เป็นโรบินฮูดให้ดูแลระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราได้ลงวิดีโอเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องการจ่ายเงินโควิดว่าจะมีการจ่ายเงิน หกร้อย เหรียญ เราอัปเดตไปตอนเช้าอะนะคะ ซึ่งตอนเย็นวันนั้นเนี่ย President Trump ก็ได้ออก press conference ค่ะ คำว่า press conference คุณจะได้ยินบ่อยนะคะ คำนี้แปลว่าการออก เขาเรียกว่าแถลงข่าวนะคะ ในวันนั้น เอ่อ ประธานาธิบดีไม่พอใจนะคะ ที่บอกว่าให้แค่ หกร้อย เหรียญเท่านั้นเอง ต้องการให้มีการเพิ่มเป็นคนละ สองพัน เหรียญ หรือว่าครัวเรือนละ สี่พัน เหรียญนะคะ เพราะว่าไอ้เงินที่ว่านี้มันมีมูลค่าถึง สองจุดสาม trillion นะคะ ก็คือ สองจุดสาม ล้านล้านเหรียญ ซึ่งเป็นงบประมาณที่จะต้องใช้ของปีหน้า แล้วมันก็จะมีเงินช่วยเหลือที่อยู่ในโควิดเนี่ยประมาณ เก้าร้อย คิดเป็นเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อย billion ที่เป็นเรื่องของการช่วยเหลือโควิด ทีนี้ paper ในการยื่นข้อเสนอเนี้ยมีทั้งหมด ห้าพันหกร้อย หน้านะคะ แต่มันมีส่วนที่เอาเงินไปใช้ในต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนนี้ก็จะให้เงินกับพม่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญ แปดสิบห้าจุดห้า ล้านเหรียญไปที่กัมพูชา หนึ่งจุดสี่ พันล้านเหรียญไปที่ Asia Reassurance Initiative Act นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านเหรียญไปที่เนปาล เจ็ดร้อย ล้านเหรียญไปที่ซูดานนะคะ สิบ ล้านเหรียญไปที่ Gender Program ที่ปากีสถาน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม พันล้านเหรียญไปที่อียิปต์ค่ะ สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านเหรียญไปที่ยูเครน สามสิบสาม ล้านเหรียญไปที่เวเนซุเอลา แล้วก็ สามจุดสาม พันล้านไปที่อิสราเอลนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่ ซึ่งให้คนอเมริกันเพียงแค่ หกร้อย เหรียญนะคะ ทางประธานาธิบดีก็เลยบอกว่าให้เอาเรื่องนี้กลับไปทบทวนใหม่ค่ะ โดยที่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะคะ แล้วเขาก็จะกลับมาประชุมกันใหม่ เพราะเขายังตกลงกันไม่ได้ จะประชุมกันใหม่อีกทีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ค่ะ โดยที่หลายคนบอกว่าประธานาธิบดีนั้นวีโต้เรื่องนี้ไปแล้ว ซึ่งท่านยังไม่ได้วีโต้เรื่องนี้นะคะ ไอ้ที่ประธานาธิบดีวีโต้ไปก็คือ The National Defense Authorization Act ค่ะ อันนั้นเขาวีโต้ไป แต่ว่าไอ้เงินโควิดยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยเจรจากันอยู่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต เดี๋ยวเราจะเอ่อมาเล่าให้ฟัง ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าตกลงจะได้ สองพัน หรือว่าจะได้ หกร้อย เหรียญนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเราจะเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตเรื่องของวัคซีนโคโรนาไวรัสในสหรัฐอเมริกาบอกก่อนว่าเราไม่ได้เป็นหมอนะคะ ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาจาก CDC ที่ย่อมาจาก Centers for Disease Control and Prevention หรือว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษแต่เรานำมาย่อยเป็นภาษาไทยให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะได้รับฟังข่าวไปแล้วว่ามีการฉีดล็อตแรกไปแล้วในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ โดยมี สอง บริษัทที่ผ่านองค์การอาหารและยาก็คือบริษัท Pfizer กับ Moderna นะคะ ก็คือมี สอง ตัวนี้ค่ะ ที่อเมริกาได้กันอยู่นะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้อเมริกาก็รออยู่ด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ ทางอเมริกาก็รออยู่ แล้วก็ Sputnik ไฟว์ นี้เป็นของรัสเซีย แล้วก็มีอีก สอง ตัวที่เป็นของจีนที่กำลังผลิตอยู่ แล้วก็เท่าที่เราได้ยินมี Janssen บริษัทชื่อว่า Janssen แล้วก็อีกอันนึงคือ Johnson and Johnson ก็กำลังผลิตอยู่ แต่ตอนนี้ที่ใช้กันอยู่ก็มี Pfizer นะคะ อันนี้เนี่ยมี effective เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ท่านผู้ชมเห็น แล้วก็จะต้องรับ สอง โดสนะคะ คือห่างจากโดสแรกห่างจากโดสที่ สอง เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ส่วนอีกอันนึงคือ Moderna ก็ต้องรับ สอง โดสเหมือนกันสำหรับใครที่รับ สอง โดสนี้นะคะ ก็จะมี effective เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันในการรับโดสค่ะ ทีนี้ มันก็มีคนถามว่านะคะ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วทาง Pfizer ก็บอกว่าได้ขนส่งมาที่สหรัฐอเมริกา สองจุดเก้า ล้านโดสนะคะ โดยที่เขาบอกว่าจะพยายามจะขนส่งให้ได้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านโดสภายในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็อเมริกาก็ตกลงซื้อ สองร้อย ล้านโดสจากโมเดอร์นาด้วยนะคะ ทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วใครจะได้ก่อนได้หลังนะคะ เรามีรูปภาพมาให้ดูนะคะ ในการที่เขาเรียบเรียงกันแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอช ซี พี ย่อมาจาก Healthcare Personnel นะคะ แล้วก็ลายต่อมาจะเป็น แอล ที ซี เอฟ เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟัง แล้วก็จะเป็น Frontline Worker แล้วก็เป็น Essential Worker นะคะ หลังจากนั้นจึงจะเป็นบุคคลทั่วไป เขาจะไล่เรียงกันแบบนี้นะคะ โดยส่วนแรกที่เป็น Healthcare Personnel จะได้ก่อนนะคะ ใครคือ Healthcare Personnel บ้างนะคะ ก็จะมีหมอพยาบาล ผู้ช่วยหมอ ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ บุคลากรที่ทำงานในห้องฉุกเฉิน เทคนิชเชียน พวกเทคนิคการแพทย์นะคะ นักกายภาพบำบัด หมอฟัน ผู้ช่วยหมอฟัน กลุ่มนักวิจัย พวกทำการตรวจหาเลือดอุจ เอ่อ อุจจาระปัสสาวะอะไรแบบนี้นะคะ เภสัชกร นักศึกษาแพทย์ นักศึกษาพยาบาลนะคะ นักโภชนาการ แล้วกลุ่มงานแอดมินที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล จะเป็นกลุ่มแรกที่เรียกว่า healthcare personnel นะคะ ที่ได้กรอกได้ก่อนนะคะ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ย คุณจะเห็นอันนี้นะคะ ย่อมาจาก แอล ที ซี เอฟ นะคะเขาย่อมาจาก Long Term Long Term Care Facilities ค่ะ ก็หมายถึงว่าคนที่อาศัยอยู่ใน Nursing Home นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป คนที่อาศัยอยู่ใน Nursing Home จะได้ก่อนนะคะ รวมถึงหมอพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาลและคนดูแลใน Nursing Home ก็จะได้ด้วยนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ สาม ที่ซึ่งเป็นกลุ่ม Frontline Workers ค่ะ Frontline Workers นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ สาม นะคะ Frontline Workers แล้วก็ Other Essential Workers จะเป็นกลุ่มที่ สี่ โดยกลุ่ม Frontline Workers เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น First Responder เช่นนักดับเพลิง ตำรวจ พวกตม.หรือว่าทำงานที่สนามบินนะคะ กลุ่มครู ครูผู้ช่วย กลุ่มที่ทำ Daycare กลุ่มผู้ผลิตอาหาร manufacturing นะคะ ทำงานพวกโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรด้านการอาหารจะได้ด้วยนะคะ พัสดีที่ทำงานในคุกนะคะ คนทำงานไปรษณีย์ ขับรถเมล์รถไฟและเกี่ยวกับเครื่องบินนะคะ พนักงาน grocery store ก็คือพนักงานที่เป็นร้านขายของชำ พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ สาม ที่เรียกว่า frontline workers จะได้ก่อนนะคะ หลังจากกลุ่มนี้แล้วกลุ่มต่อไปก็จะเป็น essential workers ค่ะ essential workers ก็จะเป็นพวกกลุ่มโลจิสติก พวกคนขนส่ง เช่นคนขับรถบรรทุกนะคะ ผู้ให้บริการด้านอาหารเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ ผู้บริการด้าน shelter and housing ก็คือพวกศูนย์บำ เอ่อ ศูนย์พักพิง ศูนย์สถานสงเคราะห์ ธนาคาร กลุ่ม ไอ ที นักข่าว กลุ่มทำพลังงานนะคะ กลุ่มศาล กลุ่มวิศวกร แล้วก็กลุ่มนักบำบัดน้ำจะได้เป็นรายที่ สี่ นะคะ ก็คือ essential workers ค่ะ รายต่อมาก็คือกลุ่มที่ ห้า นะคะ เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนะคะ คนที่มีปัญหาด้านปอดอ่อนแอนะคะ หรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำ เช่นพวกโรคมะเร็ง หรือว่าพวกโรคเอดส์ กลุ่มนี้ก็จะได้ไปด้วยนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ หก จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า เป็นต้นไป กลุ่มที่ เจ็ด จึงจะเป็นประชาชนคนทั่วไป เช่นพวกเราๆนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็มีคำถามในกลุ่มของคุณแม่แล้วก็คนตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็กลุ่มที่กำลังให้นมบุตรนะคะ ตรงนี้ทาง CDC เนี่ยเขาบอกเลยว่าให้คุณคุยกับคุณหมออย่างใกล้ชิด เพราะว่าทางศูนย์ควบคุมโรคของอเมริกาบอกว่าการทำวิจัยแล้วการทดลองในกลุ่มผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรเนี่ยเขายังมีงานวิจัยมารองรับน้อยนะคะ ดังนั้นเขายังไม่มีตัวเลขหรือยังไม่มีจำนวนปริมาณที่มากพอที่จะบอกว่ามัน safe หรือมันไม่ safe ดังนั้นบรรดาคุณแม่และผู้ให้นมบุตรต้องคุยกับคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ ทีนี้มีคำถามเรื่องของเด็กๆค่ะว่าแล้วทำไมเด็กๆจึงไม่ใช่เป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ เราก็ไปหาข้อมูลจากองค์การดูแลเด็กแห่งรัฐคอนเนคติคัตค่ะ เขาก็ให้คำแนะนำมาอย่างนี้ค่ะว่าบริษัทไฟเซอร์นั้นผลิตวัคซีนออกมาสำหรับคนที่มีอายุ สิบหก ขึ้นไป และบริษัทโมเดอร์นาผลิตวัคซีนสำหรับคนที่มีอายุ สิบแปด ขึ้นไป ทีนี้เด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าเด็กๆเนี่ยมีระบบคุ้มกันที่แตกต่างจากผู้ใหญ่มาก และการสนองของเด็กแต่ละช่วงเนี่ยแต่ละวัยมีความแตกต่าง ดังนั้นจึงจะต้องมีการทำวิจัยซ้ำในกลุ่มของเด็กค่ะ ซึ่งเขาเหมือนกับว่าเด็กเนี่ยค่อนข้างจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็พัฒนาการของแต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เขากำลังการทำการทดลองเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบสอง ปีอยู่นะคะ ถ้าหากว่าสำเร็จแล้วเขาจะต้องผ่านทางองค์การอาหารและยาให้มีการรีวิว ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านองค์การอาหารและยาไปได้ ก็จะสามารถแจกจ่ายให้กับน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบหก ได้ โดยเขาก็บอกด้วยว่าน้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบหก คนใดที่มีปัญหาด้านสุขภาพ หรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยจะได้รับวัคซีนไปก่อนน้องๆที่ต่ำกว่าอายุ สิบหก ที่มีคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็มีคำถามว่าเมื่อไหร่พวกเราจะได้รับวัคซีนล่ะ หมายถึงคนทั่วๆไปอย่างเราๆเนี่ยนะคะ คุณหมอดอกเตอร์แอนโทนี ฟาวซีนะคะ บอกว่าเร็วที่สุด เร็วที่สุดน่าจะเป็นต้นเดือนเมษายน แต่คุณหมอบอกว่าเร็วที่สุดก็ไม่ได้ promise นะ ขึ้นอยู่กับการขนส่งด้วยแล้วก็การผลิตด้วยนะคะ ดังนั้นเดือนเมษายนเร็วที่สุดนะคะ หรืออาจจะได้เดือนพฤษภามิถุนาก็ยังไม่ทราบนะคะ ทีนี้คุณหมอบอกว่าแต่ว่าภายในฤดูใบไม้ร่วงของปีหน้า ก็คือฤดูใบไม้ร่วงปีหน้ามันก็ต้องเริ่มต้นที่ประมาณเดือนกันยาตุลาปีหน้านะคะ ประชาชนชาวอเมริกันจะได้รับวัคซีนแล้วน่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฟังให้ดีนะ ก็คือตุลาหน้าภายในตุลาหน้าประชาชนชาวอเมริกันจะได้รับวัคซีนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอาจจะไปรับได้ที่ Walmart ซี วี เอส หรือว่า Walgreens แต่ว่านั่นหมายความว่าแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับนะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้รับนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าการที่จะทำให้เกิดการต่อต้านอนุมูลแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกลุ่มใหญ่เนี่ย ประชาชนควรจะได้รับวัคซีน เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าภายในเดือนตุลาหน้านะคะ จะได้รับกันแค่เพียงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าพวกเราก็ยังคงจะต้องอยู่กับโควิดต่อไปอีกตลอดทั้งปีหน้านั่นเองนะคะ นั่นก็เป็นเหมือนกับคำตอบเป็นในๆนะคะ แล้วฉีดแล้วต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เขาบอกว่าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คงยังต้องใส่หน้ากากล้างมือแล้วก็ keep social distancing เหมือนเดิม ไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณจะออกไปเริงร่าได้เป็นปกตินะคะ ส่วนอาการข้างเคียงเขาก็บอกมาค่ะว่ามันก็จะมีอาการปวดแผลบ้างนะคะ บางคนตัวบวมอาเจียน ปวดหัวเป็นไข้หนาวสั่น หน้าบิดนะคะ หน้าชา หรือว่ารู้สึกเหนื่อยล้า แต่ว่าไออาการข้างเคียงที่ว่าเนี่ยไม่ได้เป็นทุกคนนะคะ เขาบอกว่าเป็นเฉพาะแค่บางคนเท่านั้นเอง แล้วก็ทาง CDC เขาก็ยังพูดว่าแม้จะฉีดโดสแรกไปไปแล้วเนี่ย หากมีอาการข้างเคียงยังไงคุณก็ต้องกลับมาฉีดโดสที่ สอง อยู่ดีนะคะ เว้นเสียแต่ว่าหมอบอกว่าไม่ต้องฉีดนะคะ คุณถึงจะได้ไม่ต้องมาฉีดนะคะ โดยทุกคนที่ไปฉีดเนี่ยก็จะได้รับที่เรียกว่า a vaccine a vaccination card ค่ะ ซึ่งเป็นที่เก็บประวัติของคุณก็จะบอกชื่อเสียงเรียงนามของคุณว่าคุณไปฉีดที่ไหนฉีดวันที่เท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับ card อันนี้เอาไว้เป็นการเก็บประวัติของตัวเอง ซึ่งก็จะบอกว่าคุณได้รับการฉีดมาแล้วนะไฟเซอร์ล็อตที่เท่าไหร่นะคะ วันที่เท่าไหร่เป็นโดสแรกนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเก็บประวัติข้อมูลของตัวคุณเอง หน้าตาของไอ้ card ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่คุณจะได้รับการแจก ต่อไปเขาก็มีคนถามมานะคะว่าแล้วมันฟรีไหมจริงๆเขาบอกว่าตัววัคซีนเนี่ยฟรี จริงๆมันก็ไม่ได้ฟรีหรอกค่ะเขาบอกว่าเงินที่เอาไปซื้อวัคซีนก็เป็นเงินภาษีของประชาชนที่จ่ายล่วงหน้ากันไปแล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าไอ้ตัววัคซีนถ้าเวลาคุณไปรับการฉีดก็คือคุณไม่ต้องเสียสตางค์ค่ะ แต่ว่าบางครั้งคุณหมออาจจะเก็บค่าพบแพทย์นะคะ แล้วแต่คลินิกหรือว่าแล้วแต่หมอ ซึ่งบางทีคุณอาจจะต้องจ่ายเอง หรืออาจจะต้องใช้ถ้าใครมีประกันก็จ่ายตรงนั้นไปแต่หมายความว่าไอ้ตัววัคซีนเนี่ยคุณไม่ต้องเสีย ทีนี้ก็มีคนถามว่าแล้วกฎหมายบังคับไหมว่าทุกคนต้องฉีดนะ เพราะบางคนไม่อยากฉีด มนุษย์โลกเราก็มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอตอนที่วัคซีนยังไม่มาทุกคนก็ถามว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักที แต่ตอนที่มาแล้วหลายคนก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากฉีดได้ไหมอ่ะทีนี้เขาเลยถามว่ากฎหมายบังคับไหมว่าต้องฉีดนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อบังคับแต่ทาง The Equal Employment Opportunity Commission หรือว่า อี อี โอ ซี เนี่ยเขาพูดถึงเกี่ยวกับนายจ้างว่านายจ้างมีสิทธิ์ออกกฎนะคะกับลูกจ้างเพื่อให้แน่ใจว่าสถานที่ทำงานเป็นสถานที่ปลอดภัยนะคะ บุคคลเหล่านั้นจะต้องไม่เป็นภัยคุกคามโดยตรงกับสุขภาพของคนอื่นในที่ทำงาน ก็หมายความว่านายจ้างนั้นมีสิทธิ์ที่จะ ออกกฎให้ลูกจ้างไปฉีดได้นะคะ แล้วก็นายจ้างก็มี option อื่นให้เลือกด้วย เช่น ถ้าเกิดว่าลูกจ้างไม่ไปฉีดอาจจะให้ออกก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าลูกจ้างป่วยนะคะ ไม่ยอมไปฉีดแล้วป่วยนะคะ นายจ้างก็อาจจะบอกว่าถ้าเธอลาป่วยฉันจะไม่จ่ายค่า sick leave ให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าออกกฎหมายที่เป็นรายรัฐว่าแบบทุกคนจะต้องไปฉีดเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่มา เพราะว่าหลายคนกังวลว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็น demand เป็น requirement หรือเปล่า เหมือนเวลาที่เราไปเริ่มทำงานเนี่ย บางทีบางบริษัทก็จะบอกว่าให้ไปฉีดวัคซีนโน่นนั่นนี่ ให้ไปฉีด ที บี ให้ไปตรวจเลือด ให้ไปฉีด flu shot โน่นนั่นนี่ มันจะกลายเป็น requirement หรือเปล่า ซึ่งในหลาย ๆ รัฐก็บอกว่าเขาอาจจะทำในอนาคต แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีการ demand แบบนั้น เพราะว่าอยากจะให้เป็นลักษณะของการสมัครใจของประชาชนมากกว่านะคะ แล้วเขาก็มีการสำรวจโพลด้วยว่าตอนนี้ประชาชนส่วนมากก็ยังไม่อยากฉีดวัคซีน เพราะเขายังไม่มีความแน่ใจว่าเออมันจะมีผลข้างเคียงข้างเคียงหรือเปล่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วมัน effective เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่มันก็ยังมีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันอาจจะไม่ได้เป็นผลนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยข้อมูลที่เรานำมาเนี่ยมันอัปเดตวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาคือเมื่อสองวันที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะแต่ณวันนี้เราก็นำมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนไทยว่าเฮ้ยใจเย็นๆนะคะแล้วก็เราช่วยกันระมัดระวังเราเอ่อเราสามารถที่จะช่วยกันป้องกันตัวเองได้และอีกอันนึงที่เราอยากจะขอร้องคืออย่าอย่าด่าคนพม่านะคะเราเห็นแบบ น่าสงสารมากเลยอะบางคนเขียนด่าแบบเหยียดหยามดูถูกแล้วก็หยาบคายนะหลายคนไม่ได้อยากเป็นหลายคนไม่ได้อยากมาใช้แรงงานแล้วเขาก็ไม่ได้ต่างไปกับพวกเราคนไทยหลายๆคนที่มาใช้แรงงานที่นี่เหมือนกันเห็นอกเห็นใจกันนิดนึงนะคะอย่าไปด่าอย่าไปว่าเขาให้ช่วยกันแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะผ่านไปได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกทีค่ะสวัสดีนะคะ